อันนี้นะคะก็มาดูนะคะ เส้นใจนะคะ ที่มันขาดแหวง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 ถ้าใครมีเส้นใจอย่างนี้นะคะ บอกว่าเป็นคนที่เจ้าชู้นะคะ เป็นคนที่รักมากมายนับไม่หวัดไม่ไหวใจโลเลนะคะเขาบอกว่าลักษณะของผู้ชายแบบนี้ถ้าเราเจอในลายมือนะ ครูถ้าเป็นครูนะครูไม่รักนะแล้วครูก็คิดว่าไม่ควรรักเขาด้วยนะคะเราควรคบเขาเป็นแค่เพื่อน เพราะเขาก็มองเหมือนเราเป็นแค่เพื่อนคู่นอนของเขานะเพราะเขาจะไม่จริงใจกับเรานะคะ แล้วก็ไม่มั่นใจไม่ไม่มั่นคงในความรักนะคะพอแล้วเขาดูเส้นชีวิตของเขานะคะ จะเป็นอย่างนี้ด้วย เส้นชีวิตของเขานะคะจะกว้างนี่ดูเส้นชีวิตหลักของครูเห็นไหมคะอยู่ตรงนี้ตรงไหมคะ แต่เส้นชีวิตอะค่ะของคนเนี้ยมันจะกว้างนะคะ เกินอะไรคะเกินเนินเสาเนี่ยเห็นปะอันนี้ของครูพอดีเนินเสาใช่ไหมคะแต่อันนี้คือจะเกินเข้ามาเนี่ยเนินเสาอย่างนี้นะคะทำให้เนินสุกเนี่ยมันอวบอิ่มด้วยนะคะ คนนี้ดูเลยนะสุกของเขาจะอูมเด่นนะคะนะคะพวกนี้เอาไว้เลยนะคะ ถ้าได้ผู้ชายแบบนี้ก็เตรียมตัวเสียตัวฟรีได้เลยค่ะนะคะ เพราะเขาไม่มั่นคงในความรักแล้วเขาก็เป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูง เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์รุนแรงด้วย มีคนต้องการมีความสัมพันธ์กับเขาเชิงชู้สาวเยอะนะคะ อันนี้ก็ให้สาวๆระวังตัวนะคะ